สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาชงชาค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โครงการ Zente พระราม 2 ค่ะ ออกจากกรุงเทพนิดเดียวค่ะ อยู่แถวสมุทรสาครถนนพระราม 2 ติดถนนใหญ่พระราม 2 เลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูบ้านแฝดที่หน้าตาเหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ สวยราคาดีและคุ้มมากค่ะ ไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆไปก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆลุกค่ะเหน็บกินค่ะ แป๊บนึงนะคะ ที่นี่นะคะ บ้านแฝดไซส์ใหญ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ที่ดินเริ่มต้นนะคะ 37.5 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์จอดรถได้ 2 คันหน้ากว้าง 12 เมตรค่ะ ใหญ่ไหมล่ะ ไปดูไหม ไปค่ะ จุดพิเศษของบ้านนี้นะคะ คือเดินได้รอบบ้านจริงๆค่ะ ก็คือฟังก์ชันบ้านเดี่ยวดีๆนี่เองค่ะ แล้วตรงนี้นะคะจัดสวนเล็กๆได้เลย น่ารัก ชอบ ทางเข้าบ้านนะคะ ทางโครงการมี digital door lock ให้ค่ะ ของซัมซุงด้วยนะคะ ชอบมากเลยจะบอกว่าถ้ามีเจ้าสิ่งนี้คุณภาพชีวิตจะดีขึ้นมากจริงๆค่ะ เวลาจะออกจากบ้านไม่ต้องวิ่งหากุญแจค่ะ เวลาจะกลับมานะคะ จะใช้การ์ดปี๊ดก็ได้ หรือจะใช้กดรหัสก็ได้ค่ะ จะกลับดึกก็ได้ ไม่ต้องรอให้คนมาเปิดบ้านจากข้างในค่ะ ดีนะ เขาให้ด้วย มาเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ คือห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ โปร่งโล่ง อันนี้สว่างจริงๆ คือไฟมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่คือเป็นแสงธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าบ้านที่นี่หน้ากว้างนะคะ แล้วก็ลึกใช้ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นระยะตรงนี้ ไปถึงตรงนี้ มันเหมือนบ้านเดี่ยวจริงๆด้วยค่ะ บ้านเดี่ยวใหญ่ๆเลยค่ะ ส่วนฟังก์ชันต่อมานะคะ จะเป็นตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นหน้าต่าง ระยะตรงนี้เนี่ยกว้างพอที่จะวางโต๊ะหนังสือ หรือจะเป็นโต๊ะเปียโนของเด็กๆก็ได้นะคะ ชอบมาก แสงเยอะมากเลยค่ะ ส่วนทางนี้นะคะ จะเป็นโต๊ะทานข้าว ซึ่งคือบ้านมันลึกจริงๆนะ มันสามารถวางโต๊ะที่นั่งได้ 4-6 คนได้เลยทีเดียวค่ะ แล้วแสงที่เข้ามาจากด้านข้างเนี่ย ปกติบ้านทั่วไปไซส์นี้นะคะ จะเป็นแค่กระจก แต่ครั้งนี้เขาทำเป็นประตูคือออกไปได้เลยค่ะเนี่ยสไลด์แล้วก็ออกไปได้เลย จะจัดสวนหรือจะเป็นเก้าอี้เล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ ในส่วนที่เป็นครัวนะคะ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่แยกออกมาโดยสิ้นเชิงค่ะ ทางโครงการนะคะจะมี top เป็นหินให้ แต่ด้านนี้นะคะจะเป็น option ที่ให้ลูกค้าสามารถไปเลือกเองได้ค่ะ อยากได้สีอะไรเนี่ยทางโครงการจะช่วยประสานงานให้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี sink อันนี้ขอแอบโชว์นิดนึงของฮาเฟเล่ด้วยไฮโซหรูหรานะ ทีนี้ข้างในนะคะ จริงๆในบ้านมาตรฐานนะคะ จะเป็นสีที่ทำความสะอาดง่ายคือเหมาะกับในครัวมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหารคราบน้ำมันเนี่ยคือเช็ดออกได้เลย ส่วนด้านหน้านะคะจะเป็นบานสไลด์ค่ะ จะทำให้ครัวเนี่ยแยกโดยเด็ดขาดกับด้านนอกนะคะชอบมากค่ะโครงการติดให้ฟรีค่ะ ไม่ต้องไปติดเองค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อนะคะ ไปค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นลานซักล้างหลังบ้านค่ะ จริงๆดีมากเลย เพราะว่าด้วยความที่ครัวเนี่ยกั้นเป็นสัดส่วนไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องต่อเติมเป็นครัวไทยหลังบ้านเหมือนโดยปกติที่ทำกันนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ระยะกว้างพอที่เราจะสามารถใส่เครื่องซักผ้าไป 3 เครื่องเหมือนที่บ้านแก้วเลยค่ะ ส่วนไฮไลท์ของบ้านเลยนะคะ คือฝั่งนี้ค่ะ นี่คือเขาบิวให้เลยนะคะ เป็นคอนเซปต์ญี่ปุ่นโดยแท้
Wow!
true มาก รู้สึกว่าเหมือนอยู่เกียวโตเลยค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะชอบมากเลย อย่างแรกเลยคือ นี่คือประตูบานสไลด์จริงๆนะคะ ทางโครงการก็ให้อย่างนี้เป๊ะเลย ในส่วนห้องนี้นะคะเป็นเหมือนห้องนอนผู้สูงอายุได้นะคะ เพราะว่าอยู่ชั้นล่างแล้วก็มีห้องน้ำที่มีฟังก์ชันอาบน้ำในตัวด้วย แต่ว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องเล่นเด็ก ห้องซ้อมดนตรีได้หมดเลยค่ะ
Wow!
ก่อนขึ้นชั้น 2 นะคะ อยากจะให้เห็นอันนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ กระจก temper ค่ะ สวยไหมล่ะ แล้วมันเก๋มากอะ่ะ มันทำให้บ้านดูแบบสวยขึ้นแล้วโปร่งขึ้นไปอีกค่ะ ยาวไปถึงข้างบนเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันต่อนะคะ ห้อง master ก่อนเลยนะคะ ห้องนี้จริงๆกว้างใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าสามารถใส่เตียงใหญ่ๆ 6 ฟุตได้เลย แล้วก็มีพื้นที่พอนะคะ ที่จะจัดเป็น walk-in closet เล็กๆ ทางนี้ได้ จริงๆ ตู้นี้ใหญ่มากเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือเป็น master bed ที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ สำหรับห้องน้ำในห้อง master นะคะ จะบอกว่าใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าสุขภัณฑ์เนี่ยเขาใช้ของโมเกนทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เลือกสเปคที่ดีมาให้ด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่อาบน้ำแยกเปียกแห้ง สุดยอดค่ะ ชอบกระเบื้องก็สวยนะ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะที่อยากจะเน้นเลยคือระเบียงตรง Master Bedroom นะคะเขาจะทำเป็นระแนงไม้ไว้ให้ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เพราะความสวยงามอย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วคือเขาบังนี่ค่ะ Compressor Air เพราะว่ามันจะทำให้ช่างที่มาเนี่ยสามารถ service ได้ง่ายในขณะเดียวกันเนี่ยคนข้างนอกมองมาก็มองไม่เห็นค่ะ บ้านจะได้ไม่เหมือนร้านขายแอร์นะคะ บังไว้นะคะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนที่ 2 แต่จริงๆแล้วอยากจะเรียกได้ว่าเป็นห้อง master ที่ 2 ต่างหากค่ะ เพราะว่าไซส์ใหญ่ใกล้เคียงกับห้อง master เลยค่ะ คือสำหรับบางบ้านเนี่ยที่มีคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยบางทีเราก็จะรู้สึกบิดว่า เอ๊ะทำไมคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ห้องที่เล็กกว่าแล้วเราอยู่ห้องที่ใหญ่กว่า แต่เราก็อยากได้ห้องที่ใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบ้านนี้ตอบคำถามได้เลยค่ะ คือเหมือนมีห้อง master 2 ห้องนั่นเองค่ะ ห้องนอนที่ 3 นะคะ น่ารักมากค่ะ แล้วที่สำคัญคือที่เนี่ยกระจกบานใหญ่มาก ทำให้แสงเนี่ยมันเข้าได้สว่าง นี่คือแทบไม่ได้เปิดไฟเลยนะคะ ดีมาก จะเป็นห้องเด็กๆก็ได้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้ามีเด็กหลายคนใส่เตียง2ชั้นไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ตู้เสื้อผ้าสุดยอดมาก ห้องน้ำส่วนกลางค่ะสำหรับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ เช่นเคยค่ะ สุขภัณฑ์ยังใช้โมเกนเลยรุ่นดีด้วยค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ มีหน้าต่างอย่างเงี้ยระบายอากาศได้ดีมากเลยค่ะ ข้างหน้าห้องน้ำก็มีหน้าต่างด้วย จริงๆบ้านนี้ถ้าเปิดหน้าต่างพร้อมกันนะคะ อากาศจะโฟลว์มากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับบ้านแฝดที่ Zente พระราม 2 สวยไหมคะ อารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยวชัดๆเลยค่ะ ฟังก์ชันสะดวกสบายกว้างและสว่างมากจริงๆค่ะ อยากรู้หรือยังคะว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวแก้วจะให้ข้อมูลทำเลค่ะ เรื่องทำเลนะคะ ไม่อยากจะพูดเยอะ ดีมาก คือโครงการเนี่ยอยู่ติดถนนพระราม 2 เลย หาง่ายมาก ข้างหน้านะคะจะมีจุดพักรถ The Station มหาชัยค่ะ เดินทางสะดวกมาก รอบๆโครงการนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็น Community Mall The Station ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็มี Big C Supermarket มีร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟ เยอะจริงๆค่ะ ถ้าอยากไปห้างใหญ่ๆนะคะ แถวนี้มีเซ็นทรัลมหาชัย โลตัสมหาชัย อยู่แถวนี้ของกินเพียบค่ะ ส่วนโรงเรียนของลูกๆนะคะ แถวนี้มีโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาครค่ะ มีโรงพยาบาลระดับมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลวิภาราม ก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการนี้เลยค่ะ ในอนาคตนะคะ ยังจะมีรถไฟฟ้าสีแดงเข้มธรรมศาสตร์มหาชัย มาอยู่ใกล้ๆกับโครงการด้วยค่ะ สะดวกเวอร์ เป็นไงคะ ทำเลของ Zente พระราม 2 เขามีครบทุกอย่างจริงๆเลยค่ะ ส่วนข้างในนะคะ เขาก็จะมีสวนส่วนกลางด้วย มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ เป็นสวนสไตล์เซนค่ะ เข้ากับธีมญี่ปุ่นมากเลย ชอบมาก และที่สำคัญนะคะ ยังมีสโมสรด้วยค่ะ V Clubhouse มีสระว่ายน้ำลานกิจกรรมห้องฟิตเนส มีไว้ support ลูกบ้าน Zente ด้วยค่ะ พาดูครบแล้วนะคะสำหรับบ้านแฝดขนาดใหญ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ที่ Zente พระราม 2 ที่นี่นะคะ ให้อารมณ์บ้านเดี่ยวมากเพราะมันใหญ่แล้วมันเดินได้รอบจริงๆค่ะ ที่นี่ราคาเริ่มต้นแค่ 3.69 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกขนาดนี้ทำเลขนาดนี้ติดถนนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ใครที่อยู่สมุทรสาครอย่าลืมแวะมาดูนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบายค่ะ